พามาเที่ยวที่สวนสนุกของเด็กเล่นนะแล้วมันก็มีพิพ,พิธภัณฑ์เกี่ยวกับของเล่นเด็กอะไรด้วยเขาชื่อว่าจิ n งเจอชาวมิวเซียมเราไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้างอ,นนอันนี้อยู่ที่เมืองอบุคกา้รัฐนิวเม็ซิโกนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเขาก็จะมีป้ายบอกตรงนี้นะ ชิ้นกระชาวมีสิ่อ open today ถ้าเขาเปิดเขาก็จะเอาป้ายสีเหลืองนี่มาไว้ข้างหน้าแล้วก็เข้ามาได้เปิดตั้งแต่10บโมงเช้าถึง4ี่โมงเย็นนะวันวันศุกร์ถึงวันจันทร์ก็จะมีเราเข้าไปเที่ยวดูข้างในเขามีขายบัตรด้วย กันก็มีที่จอดรถกว้างขวางนะคะอยู่บนครับอันนี้ก็จะอยู่แถวเขาซันเดียนะคะถ้าขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยก็จะเป็นซันเดียพักมีที่จอดรถ เด็กๆก็จะชอบอ่า Please don't leave trash lie on a r o u n d แจ้งเขาให้เอาขยะทิ้งเข้าไปในปากของสิงโตอย่าทิ้งขยะไปในปากสิงโตเขาบอก don't leave สิบโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะเราก็จะ เข้ามาสํานียเออมีคุณลุงร้องเพลงเล่นกีตาร์ <c oughs> มีน้องหมาด้วย <c oughs> Let me get back. You take before? Um, a time. did you bring any are you interested in quarters? smash it penny. Oh. Oh. Mm -hmm. if you are, i can put it on the card. seeing <laughs> <laughs> See you, hi. There's, There's no need to take a stand. He's my son. Yeah. It was I who chose to start. I see star. no need to take me home. I'm old enough to face the dawn. Is this John Denver song?

I will be back okay come mm -hmm. back out let's give it a oh, yes again. on the top okay, right on here the top of thailand okay. it's near burma okay <laughs> i have been to okay, myanmar thank you yeah, i'm nina I, yeah i've been to myanmar you have been yes. to myanmar yes. you have been to thailand too no oh. No, but i will go it's really yes. really close uh, to i know myanmar. i know i need to go i'm nina oh. nina i'm sarah Shut up! Oh, it's close. Okay, okay nice it. to see thank you. you. <laughs> okay, <laughs> thank you. You're welcome. All right, you guys. Um, Put a quarter in this rusty wire. Okay. Uh, this one? We start here. Okay. <laughs> <laughs> oh, Alien. There we go. You put here. Uh-oh. Yeah. <laughs> uh oh. <laughs> hahaha <laughs> nice kali kalian saya kap ini keping i missing. Uh oh. -huh. Uh -huh. โสดงยอดตรงนี้25เซ็นต์เซนนะคะอนคเตอร์แล้วก็มีเพลงฟังยอดเรียนที่นี่เรียกว่าเอสชิงก์

This from from beer from Mosca, a lot of buttons. But, oh, see? You did not love it. Oh no, yeah, you this see? We a <laughs> we have all, all sacks of the sandier. Here is the Sandia mountain. Oh okay. Oh. Maybe we can Wow. This Indian girl. Now, oh. what's she doing? Hello, Oh. You tell me for the fortune? เขาเขาดูไพ่ค่ะดูไพ่ให้ทายให้เราว่าเป็นอะไรโอ้ไวมา I will be good luck thank you m oh, a a m and this one อ๋อเป็นเกี่ยวกับไพ่และเหมืนไพ่ทาโร่ค่ะห้องนี้นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นอินเดียแดง หรือคนยิปซีเขาชอบถ่ายไพ่ไพ่ยิปซีโอเคห้องนี้เป็นห้องอะไรอินเดีย hmm. นเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บ เก็บของเก่าไว้ได้ดีมากเก่าแบบบางทีไม่ไม่เคยเห็นนะคะไม่เคยเห็นไม่เคยดูนี่แม้กระทั่งไยทะเบียนรถนะถายทะเบียนรถเก่าเขาก็สามารถเอามาโชว์ได้ไหยเกือกม้าเก่าๆคนเราถ้ามีมีอารมณ์ศิลปินนันนะทำได้ทุกอย่าง ก็ทำได้เนาะ This exists only เข้ามาข้างในเนี่ดูมีอะไรอีกทิงเกอร์เชาเดี๋ยวมาเป็นเมืองของทิงเกรงงอร์โอเคสา ป้ายอะไรเก่าๆเขาก็เก็บมาชโชว์เพราะฉะนั้นเราอย่าทิ้งนะคะของเก่าเดี๋ยวเราทําเรียนแบบเขาเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนเที่ยวชมเห <_ d ance> มือนเก็บตังได้ด้วยมราไม่รู้ว่าเก็บท่าไหร่เมื่อกี้ลุงเขา้าใจทำทำอะไรคะเนี่ยโอ้พระพุทธรูปในนั้นบุตจ้า no smoking นะคะห้ามสูบบุหรี่ในนี้เห็นไหมเจ็บเล็กผสมน้อยเจ้าของเขาก็น่ารักมากเขาบอกว่าเอามาจากต่างประเทศเขาก็เอาหมุดไพร์ปนา伊ไปปัก Not baker. ชอบคนที่นี่นะแบบน c สมากทุกค,คนแบบดีอ่ะคือเขาไม่ได้มองคนที่ว่าเออจะรวยหรือจนจะอะไรเงี้ยอะไรก็ทักทายกันทุกคนเล่นเก่า Oh, that's where I Yeah, know. He did Oh, look. There's Mary Poppins. Oh, cute. Like these tiny little ones in here. Oh. Oh. are Oh. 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 <laughs> oh. <messing> oh. Oh. Like oh. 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 Hello. <laughs> <That's> <laughs> เอาคำ from Thailand ยกมือยกมือสวัสดีสวัสดีเพื่อนเทุกคนนะคะลัคกี้เ้าเลยหยุดหยุดกดแล้วก็นี่งแล้วฟ้าก่อนอีสปีดอันนี่เขาจะลองธนาคาร คนคสนุกเต้นเ <laughs> ต้นเต้นกันใหญ่ดูคลิ <laughs> นี้เป็นอาวุธเป็นดาบไม่เป็นลูกปั้นอะไรเกา่เกาๆ <laughs> เป็นหนังสือพิมพ์เกา่เกาๆอะไรเกีเก่ยวกับคนที่ดังๆล้วก็จะเอามาตัดแปะ

งหลังคาบ้ <laughs> านถ้าคอเรากดเขาก็จะเคลื่อนไหวนะ Thank you a chip box ลิก็ให้ชิปนะ <The shadow. S 1> นี่เขาก็ให้เขียนชื่อนะคะว่ามา เทียวมาจากประเทศไหนนี่นะเป็นหน่อยเขียนชื่อซะหน่อย i think one of them said that it was just like a joke on you i think this one was it or it might have been this one <laughs> ก็จะมีโชว์ในบ้านเราเวลามีเหมือนกับละครสัตว์หอพหน้าหน้าร้อนมาก็จะมีเห็นไหมมีละครสัตว์ย้ายไปเล่นตามเมืองต่างๆก็จะทำเต็นสนุกสนาน

น่คงจะเป็นใบทะเบียนรถของรัฐต่างๆค่ะเบียนเก่าก็เอามาปูเป็นทางเดินเด,ดี๋ยวสิ o m l s, s so the last เนี่ยอที่ร้านอาหารบ้านเราอ่ะเขาซื้อไอ้พวกปลายทะเบียนเก่าก็ไปแต่งด้านคนก็ชอบดูเพนซอยนี่ใครรู้ไหมเนี่ยคือน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ยนานปแล้วมันเครื่องไปกับกับนมีั้งหมไหนนี่ด้วย ค่อยเดินบันไดก็จะใช้ขวดคือ <c ười> อุปกรณ์เหลือใช้ทั้งนั้นนะคะเ่เขอเอามาทำ เออลินแบ็คอเดียนอันนี้เป็นเครื่องดนตรีทั้งหลายเก็บไว้อย่างดีเลยเหอนี่อินเดียน งานแสงอาทิตย์เนี่ยส่องไฟไปเนี่ยอกลางคืนก็จะสวยี่ยทำเหมือนกับเรียกอะไรบ้านเราเรียกเหมือนกูเนาะเหมือนเจดีที่เก็บกระดูกหรือเก็บอะไรคนตายอาจจะใช่นะของเขาทำ ดิวตอเมตรเลยคนมีป้ายทะเบียนรถเยอะนี่เป็นเรือเรือเก่าบอบกซ ความกว้างเขาความยาวสามสิบห้าสามสิบห้าฟุตสามสิบห้าฟุตไม้แล้วก็สร้างในปีหนึ่งเก้าสามหกอินมารอนเอสอิงแลนด์เอ้าเรือนี่มาจากอังกฤษนะฮะเนี่ยคงล่องล่องมาเนาะ I'll so see yeah. Miles left in her. Well, another year goes by, and uh, no buyers in sight, and she sinks in her mooring, and the idea of putting her in the museum is sounding pretty good. So in 1994, we trucked her up here and set her in place, so all oh, visitors of okay. Tinkertown can now come see her and share in the adventure. About we hope this exhibit will open new vistas for everyone who comes to Tinkertown. การไปเรือเกาม่ใช e อังกฤษนะคะลองงาเนาะาะสมัยก่อนก็คนคนอังกฤษฝรั่งเศสสเปนจะมาล่าอนานิคมก็จะขึ้นมาที่อเมริกา มาด้วยเรือใชไหมแล้วก็ไม่ได้กลับเลยก็มาอยู่ที่นี่นี้ถ้าเขาเอาไปใช้ก็คงอาจจะได้แต่ว่ามันก็ไม่ทันสมัยมันเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้เขาใช้ไฟเบอร์ลกสทาอันนี้เป็นไม้เห็นไหมแค่นี้ก็าพามาดูของเก่าที่เราไม่เคยเห็น นี่ก็เป็นรูปรูปต่างๆเดี๋ยวมาจะใส่อินเดียนยี่ห้ออินเดียนนี่เป็นยี่ห้อนานมาแล้วเขาก็ยังทำอยู่นี่อันนี้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือสมัยเก่า เก็บรักษาไว้ดีมากเป็นห้องขายของที่ระลึกห้องฟาฝากที่ <laughs> Thank you. You're welcome. แอลกอฮอล์ใช่อะซีดเบัโอเคไม่ต้องใช้บ่จะมที่ดูนนเดินเล่นข้างนอกเจ้าของเขาชื่อต <laughs> ิงเกอร์ชิงกระชาชิงกระช้า คงเก็บสะสมมานานเนอะตอนนี้ก็เมคมันนี่ ส่วนตัวเขาคงเขาคงเป็นบ้านพักของเขาแต่งให้คุณลงุง I Oh. He relaxed. Hi. He's sleeping. He's the, is. Just for him, one, and you, oh, one. Okay, thank you. <laughs> I'll put it in my jar over here. Yeah. That's how we we He gets extra biscuits tonight. Okay. I'm go over there's a meat store down here, and they They'll try them a those special bone. Okay, oh, so you have a good food tonight. Yeah. <laughs> I come from Thailand. Yeah. You Do from you from know Thailand? Thailand? Beautiful. I love Thailand. Yeah. I've never been there, but I. It's yes. my favorite restaurant, Thai restaurant. Yes, they have good food. Good food. Yes. You have to, I always wanted to learn how to make uh, oh my God. that pineapple curry. Yeah. With pineapple and all oh, its yummy. It and special. red curry, yellow curry. <laughs> he knows. Okay, I will go inside there. Come back, I'll play another song. Yeah I I love to play k i t a t h i s n i h t I will be back ให้ของขวัญคุณตาคุณตากับลูกชายลูกชายเป็นหมาทุกคนที่นี่นะเขาแก่มาเขาก็ไม่มีใครเขาลูกหลานก็ไปอยู่แต่กับครอบครัวใหม่ค เขาก็จะมีหมาค่ะมีหมาก็รักหมาเป็นลูกมีแมวมีแมวก็รักแมวเป็นลูกนี่คืออะไรคอนอ๋อเขาโคตรเซนนี้แล้วก็หมุนก็เป็นเป็นล้อเกลียนีันก็ทำงานในหมุน โอ้นี่คือรถเกา่า this is old ดูส oh. <c oughs> <see> ินี่เป็นรถเกา่ามาเอามาแต่งเล่นข้างในก็มีแต่เขาคงปิดสนวนนี่เป็นเกวียน เวิร์ฟรฟมัสไนเวิร์แอเรียเราห้ามเข้าไปนะสวยเนาะโอเควันนี้เปน็นายก็พามาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ของเก่านะชื่อทิงเกอร์ทาวถ้าใครอยากมาเที่ยวก็อยู่ตรงแถวแถวเขาเซนเดียนะ เมืองอันบุค์กี้ประเทศรัฐเนวเม็กซิโกประเทศสหรัฐอเมริกาเขาเก็บของเก่าๆทั้งนั้นมีเอาหน้าโผล่เข้าไปถ่ายรูปทั้งนั้สำหรับวันนี้พนายก็ขอบคุณมากนะคะอันนี้เป็นอะไรเป็นประเมึกขอบคุณที่รับชมพนายนะคะอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไคร b ์กดไลค์กดแชร์ให้ปนายปนายตอนนี้วนนายมีกำลังใจเยอะคนตามเยอะก็มาเที่ยวกับปนายกันแล้วกันนะปะนายก็มาพาหล,หลานๆพาเด็กมาเที่ยวเราก็มาเที่ยวด้ยวยก็จะได้ให้เพื่อนๆได้ชมอะไรของเก่าของสวยๆงามๆขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย